สวัสดีครับ วันนี้พามาชมสวนข้างบ้านบรรยากาศยามเช้าเช้า เมื่อคืนฝนตกลงมา ลงเช้าอากาศสดชื่น มาดูกันว่ามีต้นไม้อะไรบ้าง สวนใกล้บ้าน เดินชมยามเช้า นี่ก็มีพญาจงอาง ขึ้นเต็มไปเสียหมด บ้าน ลองสำรวจกันดูนะครับ สวนใกล้บ้านว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้พาเดินชมสัก ชมสวนริมบ้านก็นิด ช่วงนี้เจอแต่ พญาจงอาง เดินไปเรื่อยๆยามเช้าบรรยากาศยามเช้า แต่นี่ก็มาเจอ ต้นหมาก ดูใบ ด่างเนี่ยไม่รู้ว่าโดนอะไรมานะ ก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่ง และนี่ก็เป็น ไหลมาเทมา ออกจะออกเหลืองๆนิด ขึ้นอยู่ตามธรรมชาติ ออกเหลือง ขึ้นเต็มไปหมด และมีสีขาวด้วย เป็นด่างสีขาวด้วย เป็นไหลมาเทมาป่า ก็ขึ้นสวยงาม แล้วก็ได้เก็บ ติดไม้ติดมือมานิด นี่ก็เป็นบอนนา มีด่างอยู่นิด ไม่รู้เกิดขึ้นเพราะอะไร ดูเพลินๆยามเช้า แดดเริ่มอ่อนแสงลำไร พ้นจากบอนนานี่ก็เป็น ฟืนนั้นอะไรขึ้นอยู่ต้นก็เป็นฟืนใบใหญ่ ขึ้นอยู่บนต้นไม้ และนี่ก็เป็นพญา นกคุ้มหรือว่านกเขาอะไรสักอย่าง จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน ก็มีลายสวยงามตาอยู่เหมือนกัน ดูสวยงามยามเช้า อันนี้ก็เลยมาเจอ ต้นกระเพาะหรือว่าอะไร ขึ้นอยู่ปนอยู่กับผักหนาม เป็นกระเพาะหรือว่าต้นคออะไรที่เขาเอาต้นไปใช้ ตามท่าเรือ แพปลา และก็เป็นไม้ประดับใส่กระถางสวยงาม ด้วยเช่นกัน ต้นเล็กๆก็เอามาใส่กระถางสวยอยู่ เป็นไม้ตระกูลปาล์ม อันนี้ก็เป็นผักหนาม ผักหนามป่า ขึ้นสวยงาม น่าจะเก็บมาใส่กระถางก็ ขึ้นสวยอยู่ และก็นี่เป็นไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งไม่รู้จักชื่อแต่ว่ามันมี ยอดสีขาวอยู่ด้วยใบสีขาวอยู่ด้วยติดอยู่ที่ช่อใบ แปลกตาดีเหมือนกัน อันนี้ก็ผ่านมาเจอฟืน ขึ้นเต็มไปเสียหมด ขึ้นหนาแน่น ขึ้นกำลังงอกงามสวยงาม แล้วก็เลยมาถึง ไอ้ผักหวานป่า ผักหวานป่า ผักหวานป่าขึ้นอยู่ใกล้กับต้นเตาลาง เป็นไม้จัดสวนได้เหมือนกัน สวยงามเหมือนกันเอามาจัดสวน แล้วก็เลยมาถึง บอนอีกตระกูลหนึ่งเป็นบอนอีเหนา ขึ้นเต็มไปหมด ดูสวยงาม แต่ละต้นลายเต็มขึ้นจัดอย่างสวย แน่นตนาตาไปหมด ดูความสวยงามจากบรรยากาศยามเช้า ดงอีเหนา นี่ก็เลยมา เป็น ไม้ป่า ขึ้นดอกสวยงาม และนี่ก็เช่นกัน เป็นเถาขึ้น เลื้อยขึ้นต้นไม้ และนี่ก็เป็นเตียง เรียกว่าอยู่ตระกูลบุก ต้นนี้ต้นสวย มีลายขาวด้วยต้นขาวด้วย ใบก็มีด่างด้วยคล้ายกับฝักมรกตด่าง ขึ้นอยู่แปลกตาสวยงาม และนี่ก็บอนกระดาษเขียว บอนกระดาษเขียวขึ้นต้นแม่แล้วก็มีลูกๆอยู่เต็ม ข้างๆต้น ลูกกระดาษเขียว บอนกระดาษเขียว และนี่เป็นอีพีป่า อีพีป่าต้นยังเล็กอยู่ กำลังขึ้นหอกงามอยู่เลื้อยขึ้นต้นไม้ และมีเถาที่ว่าโตใบแฉกแล้วหนึ่งเถา สวยงามมาก อีพีป่าของแท้ อีพีป่าเขียว ขึ้นมาใบเริ่มแฉก ธรรมชาติยามเช้าจัดสรรมาอย่างบรรจงสวยงาม ขอบคุณครับสำหรับการติดตามชม เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ